นะครับเปลี่ยนกรองโซล่าของมาสด้า2ดีเซลรถคันนี้เข้ามา service เช็คระยะนะครับ แสนเกินแสนโลก็จะมีรายการชุดใหญ่เลยคันนี้กำลังเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงของมาสด้า2ดีเซลอยู่นะครับ ส่วนตัวเนี่ยคันนี้เข้ามาทำมีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์กรองเกียร์กรองอากาศกรองแอร์กรองโซล่าล้างท่อไอดีนะครับแล้วก็เช็คช่วงล่าง แต่ช่วงล่างเนี่ยพอเช็คแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเจอก็คืออาการตัวเจ้าโช้คหน้าครับมันไม่ค่อยดีแล้ว นี่นะฮะโช้คหน้า คือไอจังหวะ rebound เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นแล้วโช้คมันใกล้จะหมด นะฮะ กดแล้วไม่ขึ้นก็เดี๋ยวลูกค้าจะเปลี่ยนตัวโช้คอัพคู่หน้าลูกปืนเบ้าโช้คกับเบ้าโช้คไปด้วยนะครับเพื่อให้มันเป็นเซตเดียวกันแต่ว่าโช้คหลังคันนี้ยังค่อนข้างใช้ได้ใช้งานได้อยู่ก็เปลี่ยนแต่คู่หน้าก็พอนะครับ วันนี้ก็เปิดร้านนะครับ หลังจากปิดสงกรานต์วันแรกก็ลูกค้าเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคันนี้ถ้าทำ step ประมาณนี้นะครับเพราะว่าแสนโลจริงๆเนี่ยมันต้องเช็คอยู่แล้วพวกน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์ กรองเกียร์น้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็เพิ่มเติมที่ผมอยากให้เช็คก็คือช่วงล่างนะครับเพราะว่าถ้ารถเกินแสนโลไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ช่วงล่างจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับคันนี้ก็พอรื้อออกมาก็เจอจริงๆด้วยก็คือเป็นโช้คหน้านะครับที่ไม่ค่อยดีส่วนอีกคันนึงนะครับคันนู้นก็มีทำฝาสูบ นี่คันนี้มีอาการ ช่วงล่างเสียงดังนะครับแต่ตรวจเช็คแล้วน่าจะเป็นตัวของแท่นเครื่องอีกคันหนึ่งก็ทำฝาเหมือนกันฮะข้างหลังเนี่ยก็คิวช่วงนี้ยาวเลยฮะ ไปกันยาวๆหลังสงกรานต์
เพราะความสำเร็จไม่ได้มีรูปแบบเดียว
เพราะความสำเร็จมีได้หลายเส้นทาง เพราะความสำเร็จเรากำลังจะได้ All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
เปิดสงกรานต์วันแรกมาก็เอาเลยนะครับฝน ตกฝนตกเละ โอ้โหเปิดมาวันแรกหลังวันหยุด มืดมาเลย ในอ่างน้ำมันเกียร์เนี่ยพออายุนะครับประมาณ 20,000 กิโลเมตรนะครับหรือประมาณ 40,000 กิโลเมตรเนี่ย มันจะชอบมีเศษ พวกเศษสิ่งสกปรกเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในอ่างเกียร์แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนน้ำมันเนี่ยเศษพวกนี้บางทีมันเข้าไปตันที่กรองแล้วก็เข้าไปติดที่โซลินอยด์อาจจะทำให้เกียร์สึกหรอได้นะครับการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์เพื่อมาล้างทำความสะอาดแบบนี้มันจะช่วยให้นะครับเกียร์ออโต้ทั้งระบบเนี่ยมันสะอาดขึ้นเพราะเราได้ล้างตัวอ่างที่มันมีเศษตกค้างแล้วก็เปลี่ยนตัวกรองเศษสิ่งสกปรกของตัวน้ำมันเกียร์ออโต้ที่มันอยู่ในระบบเกียร์ด้วยนะครับเนี่ยที่เห็นยิงน็อตอยู่เนี่ยกำลังถอดตัวกรองเกียร์ อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญก็คือการทำความสะอาดตัวกาวประเก็นเก่านะครับเราจำเป็นต้องทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดนะครับไม่งั้นเนี่ยอ่างเกียร์มันจะรั่วได้